วันนี้ที่มาที่วัดด่านนะครับ ผมนี่วัดด่านนะครับ มาไหว้หลวงพ่อโตนะครับ นี่ก็ทำบุญห่มผ้าครับ หลวงพ่อโตนะครับตอนนี้ นี่ครับผม ร่วมได้นะครับผม นี่ครับผม โตครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับนี้ทำบุญลงศพนะครับ เข้าไปดูข้างในนะครับ นี่ครับวิหารหลวงพ่อโตครับ รอบๆวิหารนี่มีปลานะครับ นี่ ปลาคาร์ฟนะครับ สวยเลยนะครับปลาคาร์ฟ นี่ครับผมหลวงพ่อโตวัดด่านนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ มาทำบุญกันได้นะครับ โตวัดด่าน ก็จะมีทำบุญประจำวันเกิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ภายในร่มรื่นนะครับ นี่ครับ อันนี้สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับผม นี่เป็นคาถาชินบัญชรนะครับ ครับนี่อันนี้เป็นด้านหลังครับจะมีอดีตเจ้าอาวาสนะครับผมนี่หลวงพ่อคงนะครับ โอเคครับผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณนะครับหลวงพ่อโตวัดด่านครับ